คะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากช่อง NW Realestate เจ็ดแปด ค่ะ ตอนนี้เรา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะช่อง NW Realestate เจ็ดแปด จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินสวนมะม่วงพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แบบมีลูกค้านะคะที่อยากจะเข้าไปดูที่ดินนะคะ และแหม่มก็อยู่แถวโนนไทยด้วย ก็จะพาคุณผู้ชม ทาง โซเชียลนะคะไปดูด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้ารอเราอยู่ที่ปั๊มเชลนะคะ ตรงใกล้ๆกับธนาคารออมสินค่ะ ใกล้จะถึงธนาคารออมสินแล้วขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมและกดไลค์ให้แหม่มด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็เป็นวันสบายๆนะคะแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจที่ดินสวนมะม่วงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยถ้าสัญญาณภาพไม่ชัดนะคะคลิปเอ่อคลิปสวนมะม่วงเนี่ยแหม่มได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่วันนี้เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นการเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะว่าไม่ไกลเลยนะคะอยู่ใกล้นิดเดียวตอนนี้นะคะแหม่มก็ผ่านใกล้จะถึงตัวอำเภอโนนไทยแล้วด้านหน้าก็จะเป็นโลตัสนะคะเป็นโลตัสแล้วเป็นธนาคารออมสินนะคะแล้วก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพตอนนี้เราอยู่ที่แยกสันเทียค่ะแยกสันเทียเราตรงไปเนี่ยเป็นถนนสุรนารายณ์ที่เราไปชัยภูมิได้นะคะส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะต้องไปทางถนนสองศูนย์หกแปดก็คือไปขามทะเลสอแล้วก็ไปด่านขุนทดได้นะคะอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปพร้อมไฟแดงอยู่นะคะตอนนี้เดี๋ยวรอไฟแดงสักนิดนึงนะคะทุกคนค่ะถ้าสัญญาณเน็ตแบบภัยนะคะเพราะว่าเน็ตแบบอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าก็พอพอจะเห็นอยู่นะคะ <laughs> อันนี้ก็ขอโทษจริงๆว่ามันได้เท่านี้เนาะอินเทอร์เน็ตอ่ะอ่าแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปทางอะไรนะเรากำลังจะไปเจอลูกค้าที่ปั๊มเชลนะคะเพราะว่าแบบอะนัดกับลูกค้าไว้ที่ปั๊มเชลนะคะลูกค้าน่าทางหนองสวงนะคะหนองสวงก็คือตรงด่านขุนทดนะคะวันนี้นะคะแบบอยากจะนำเสนอแปลงสวนมะม่วงมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูมะม่วงกันนะคะว่าตอนนี้มะม่วงโตหรือยังเพราะแบบไปถ่ายคลิปมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะกำลังกำลังจะโตแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่เต็มที่นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ากินได้หรือเปล่านะคะตอนนี้เดี๋ยวแหม่มจะไปหาลูกค้าก่อนนะคะอยู่ที่ปั๊มเชลนะคะนัดไว้ที่ปั๊มเชลปั๊มเชลถึงปั๊มเชลแล้วนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก่อนนะคะอืมต้องถามเดี๋ยวสัญญาณอาจจะหายไปสักพักนึงเพราะว่าแบบต้องใช้โทรศัพท์เพื่อเพื่อโทรหาลูกค้าว่าเออพี่เขาจอดรถอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวขอยืมอ่า จี พี เอส พี่นัทก่อนละกันนะคะคุณผู้ชมจะได้ชมพร้อมๆกันใช้เป็น ไลน์ นะคะ <coughs> ใช่ค่ะพี่รถคันไหนคะ <laughs> คันที่จะมาหาพี่ใช่ไหมเอาแบบรถเก๋งนะจ๊ะพี่ตามมันมาเลย แล้วอ๋อ เดี๋ยวพี่ตามแบบมาได้เลยนะคะ ได้ได้พี่พี่ขับตามได้เลยจ้ะมันจอดรออยู่ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าลูกค้าบอกว่าแหม่มกำลัง อะไรนะขับรถมาอยู่ด้านหลังพี่เขานั่นแหละนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันเลยนะคะตอนนี้ อ่ามันจะจับโทรศัพท์นะคะเพราะว่าถ้าเราตั้งไว้อย่างเงี้ยจะร้อนนะคะโทรศัพท์ก็จะร้อนเดี๋ยวแหม่มเอาออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวถือเองนะคะแต่ว่าถ้าถือเองก็อาจจะมีแบบภาพเคลื่อนไหวบ้างนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะลูกค้านะคะที่สนใจที่ดินหกไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะคะหกไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะคะแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะโอเคลูกค้ากำลังเดินทางตามเรามาแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวแบบจะพาลูกค้านะคะ ดินลูกค้าก็คือสนใจแล้วนะคะแต่ว่าการที่ลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบอันนั้นเป็นสิทธิ์ที่ลูกค้าตัดสินใจเองนะคะเพราะว่าแหม่มมีหน้าที่ในการนำเสนอให้ลูกค้ารู้ว่าแปลงนี้มีเจ้าของที่เขาอยากจะขายนะคะก็คือต้องการขายนะคะหากตรงกับใจของลูกค้าท่านใดนะลูกค้าก็สามารถมาจับจองซื้อเป็นเจ้าของได้เลยแล้วก็มาพัฒนาต่อเพราะว่าแปลงนี้แหม่มจะบอกว่า คุ้มมากๆนะคะเพราะว่าเขาทำไว้แล้วปกติอะเราซื้อต้นไม้มาปลูกเองนะคะอันนี้จากประสบการณ์นะคะแบบซื้อต้นไม้มาปลูกเองบางทีก็โตบ้างไม่โตบ้างนะคะก็คือแบบต้นหนึ่งก็ก็หลายสิบบาทก็เกือบร้อยนะคะก็แล้วแต่ว่าเราซื้อจากแหล่งไหนนะคะแต่ว่าสำหรับพันธุ์ต้นไม้อะไรเงี้ยก็ก็มีราคาประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยเขาลงต้นไม้ไว้เยอะมากๆนะคะก็เกือบร้อยต้นนะคะตอนที่ลงน่ะเกือบร้อยต้นแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเหลือเท่าไหร่อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนถนนสุรนารายณ์นะคะเขาเรียกว่าแยกโนนไทยด้านขวามือนะคะเราจะไปถนนสองหนึ่งห้าศูนย์ถนนสองหนึ่งห้าศูนย์นะคะก็นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะอันนี้ถนนสองหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยจะเป็นถนนที่เราจะไปอำเภอโค อำเภอขามสแกแสงนะคะถ้าเราตรงต่อไปก็คือไปชัยภูมินะคะก็ใช้ถนนเส้นสุรนารายณ์หรือเราจะไปอำเภอพระทองคำก็ได้นะคะโคกสวายพังเทียมเราจะตรงไปด้านนี้แต่เราไม่ได้ตรงไปเราเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาตรงแยกโนนไทยเพื่อจะไปขามสแกแสงกับอำเภอคงได้แต่เราไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะคะจากจุดนี้ไปแค่ห้ากิโลเท่านั้นเองนะคะจากจุดนี้เราไปที่ดินแค่ห้ากิโลเท่านั้นเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจากตรงนี้ ไปขามสแกแสง ยี่สิบเอ็ด กิโล จากตรงนี้ไปคง สี่สิบเก้า กิโล ซึ่งเราไปจาก ซ้ายมือจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโนนไทยนะคะ เราจะผ่านการไฟฟ้าโนนไทยนะคะ ทุกท่านสำหรับเส้นนี้นะคะ ตอนนี้แหม่มก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน สองหนึ่งห้าศูนย์ นะคะ และแหม่มคิดว่าถนนเส้นนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะต้องมีการขยายทางอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเราคาดว่านะคะ น่าจะเป็นแบบนั้น สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน หนึ่ง ตารางวานะคะ มี สอง โฉนดด้วยกันนะคะ สอง โฉนดด้วยกัน โฉนดแรกนะคะ จะเป็นเนื้อที่ สอง ไร่ โฉนดที่สองนะคะ จะเป็นเนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน หนึ่ง ตารางนะคะ ฉะนั้นจะเป็น สอง โฉนดรวมกันนะคะ ก็จะเป็น หก ไร่ หนึ่ง งาน หนึ่ง ตารางวานะคะ แปลงนี้นะคะ บนแปลงที่ดินนะคะ จะปลูกต้นมะม่วงนะคะ เยอะที่สุดเลย มะม่วงเนี่ยก็จะมีพันธุ์เขียวเสวยนะคะ มะม่วงมันเขียวเสวยเนี่ยเยอะสุดนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงอกร่องด้วย มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงสามฤดูนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินพร้อมๆกันเลยสำหรับวันนี้ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาสร้างสะพานอยู่ อาจจะเป็นซ่อมแซมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นสะพานข้ามคลองลำเชียงไกรนะคะะเดี๋ยวแบมจะเปิดกระจกให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่ค่ะเขาเป็นการซ่อมแซมอ๋อหรือว่าสร้างหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สร้างสะพานตรงนี้นะคะเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าสำหรับการก่อสร้างที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยค่ะ ทุกท่านค่ะอันนี้แบบเปิดผ่านกระจกเนี่ยช่วงนี้ก็คือน้ำแห้งนะคะเขาก็สร้างตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าน้ำมาจะได้แบบใช้งานได้พอดีเลยเนี่ยค่ะสะพานสะพานข้ามเอ่อคลองลำเชียงไกรหรือเปล่าคะพี่นัทใช่ไหมที่เรามาถ่ายคลิปไว้เนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะตรงเพื่อที่จะไปแปลงที่ดินนะคะ อีกสักประมาณเท่าไหร่เอ่ย สามจุดเจ็ด กิโลเมตร สามจุดเจ็ด กิโลเมตรจากตรงคลองนะคะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรจากตรงคลองก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ อ่าด้านซ้ายมือนะคะก็ จะเป็นอ่าส่วนที่อันนี้เขาจะเป็นจุดที่เขามาซ่อมแซมสะพานมาสร้างสะพานเนี่ยแบบมีความรู้สึกว่าด้านซ้ายมือน่ะเหมือนเขาก็แบบเคลียร์เคลียร์ทางเหมือนกันนะไม่ไม่แน่ใจว่าเขามีโอกาสที่เขาจะทำทางหรือเปล่าจะขยายทางก็เป็นไปได้นะคะเพราะทุกท่านคะการที่เอ่อเขาเอาเขาเรียกอะไรนะไฟฟ้าเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยล่นระยะไปตรงนู้นนะคะเสาไฟฟ้าที่ล่นระยะไปตรงนู้นเนี่ยหมายความว่าเป็นขอบเขตของทางหลวงนะคะมีโอกาสที่จะขยายทางได้คือเป็นถนนที่รอการขยายทางได้นะคะเพราะเสาไฟฟ้าไม่ได้อยู่ คือแบบเอ่ออาจจะแบบหมดพื้นที่แล้ว แต่นี่เสาไฟเขาอยู่ตั้งห่างนะเห็นไหมคะเอ่ออยู่ห่างหลายเมตรเลยนะคะ นั่นแสดงว่าแปลงนี้มีโอกาสที่ถนนเส้นนี้เขาจะพัฒนาเป็นถนนสี่เลนได้อยู่แล้วในอนาคตนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นอกจากมีมะม่วงมากกว่า สี่สิบ ต้นแล้ว อันนี้แบบเอาแค่นับแบบขั้นต่ำขั้นต่ำจริงๆนะคะ เราไม่บอกเผื่อนะคะ เราบอกแบบขั้นต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เมตร เอ้ย สี่สิบ ต้น มีปั๊มน้ำมันนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือ มะม่วงไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ต้น แล้วก็อันนี้เราผ่านบ้านดอนทยิงหมู่แปดมาแล้ว ด้านซ้ายมือเป็นบ้านดอนทยิงหมู่แปดนะคะ อ่า มีมะม่วงไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ต้นนะคะ และจะมีมะละกอ มีกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้อยหน่านะคะ มีมะขามเทศหวานด้วยเองนะคะ อ่ะ เราจะเลี้ยวซอยนี้นะคะ เลี้ยวขวามือเข้าไปซอยเดียวกับสวนน้ำโนนไทย จากจุดนี้ไปสวนน้ำโนนไทยคือ สี่ร้อย เมตร อ่ะ ตรงนี้เป็นวัดบ้านหนองไผ่นะคะ เขาเรียกว่าวัดบ้านหนองไผ่นะคะ ทางเข้าเดียวกัน นี่ก็ยังอยู่นะคะ ทุกท่านค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าถนนเนี่ยสะดวกสบายแล้วเป็นคอนกรีตนะคะ จากจุดนี้นะคะอีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้น จากจุดนี้อีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และเราก็จะตรงต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปแปลงที่ดิน หก ไร่ หนึ่ง งาน หนึ่ง ตารางวานะคะ เมื่อสักครู่นี้แหม่มคุยค้างไว้ว่ามีมะม่วงเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอ มีกล้วย มีน้อยหนา มีมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะ มีต้นตาลด้วยนะคะ ต้นตาลเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของในส่วนของอำเภอโนนไทยเลยนะคะ โนนไทยจะมีต้นตาลเยอะมากๆเลยเนี่ย แปลงนี้เราก็มีต้นตาลแล้วด้วยหนึ่งต้นต้นใหญ่เลยนะคะ อ่า แล้วก็มีเนี่ยทางทางเข้าไปแปลงที่ดินเนี่ยก็ยังมีเสาไฟฟ้าตลอดเส้นทางนะคะเนี่ยมีเสาไฟฟ้าตลอดเส้นทางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจากจุดที่ห่างจากเสาไฟฟ้าเนี่ยประมาณสักกี่ร้อยเมตรนะคะ และในส่วนของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะมันจะบอกว่าดินดีมากๆนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแหม่มก็เพิ่งรู้อันนี้เป็นทางไปสวนน้ำโนนไทยนะคะเนี่ยด้านซ้ายมือก็ถึงสวนน้ำโนนไทยแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นสวนน้ำโนนไทยนะคะ และเราตรงต่อไปค่ะจากที่เจ้าของแจ้งแบบไว้นะคะว่าเจ้าของนะคะเคยเพาะต้นอินทผลัมนะคะ เคยเพาะต้นอินทผลัมนะคะ แล้วก็เอามาปลูกเพาะที่กรุงเทพนะคะ ที่เขามาซื้อต้นไปเลย มายกต้นไปเลยมาขุดเอาเองด้วยนะคะ ขุดเสร็จก็จ่ายตังค์เรียบร้อยนะ ก็คือขายต้นไปหมดเลยเกือบสองร้อยต้นนะคะ อันนั้นคืออินทผลัมที่เจ้าของปลูกในสวนที่เป็นพื้นที่ว่างที่อยู่ตรงมะม่วง อ่า ลูกค้าหลายท่านอาจจะมีความสงสัยว่าโทษนะคะฟาร์มฟาร์มยิ้มนะคะเราผ่านฟาร์มยิ้มแล้วนะคะตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงไปเลยนะคะจากจุดฟาร์มยิ้มเนี่ยสักประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรได้จากจุดนี้อีกแปดร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตก็คือไม่มีเสาไฟฟ้านะคะตอนนี้ที่เราสังเกตจะไม่มีเสาไฟฟ้านะคะฉะนั้นเนี่ยอ่าตอนนี้ถ้าลูกค้าถามว่าแปลงนี้มีไฟฟ้าหรือเปล่าปัจจุบันไม่มีนะคะจะห่างไฟฟ้าอยู่สักประมาณแปดร้อยเมตรก็คือแบบนับจากจุดที่เป็นฟาร์มยิ้มก็แล้วกันนะคะฉะนั้นถ้าลูกค้าบอกว่าเออแปลงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแปลงนี้ถ้าลูกค้าจะมาอยู่อาศัยณตอนนี้ก็น่าจะต้องติดโซลาร์เซลล์ก่อนนะคะอ่าแล้วก็อนาคตเนี่ยยังไงมีคอนกรีตอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็มีการพัฒนานะคะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะสำหรับตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปจากจุดนี้อีกสองนาทีนะคะหรือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะอ่าเราจะเข้าซอยที่สองจริงๆเขาสามารถเข้าซอยก่อนหน้านี้ได้แต่เราพาลูกค้ามาซอยที่สองดีกว่าเพราะว่าซอยแรกเนี่ยถนนจะไม่กว้างเท่าตรงนี้เราจะจำต้นสะเดาหรือเปล่าใหญ่ๆนะสูงๆนะคะอ่าแล้วเราก็เข้าไปเลยค่ะอ่าตอนนี้จะเป็นถนนลูกรังแล้วนะคะประมาณหกร้อยเมตรจากจุดนี้เข้าไปหกร้อยเมตรนะคะก็จะถึงที่ดินสวนมะม่วงแล้วนะคะทุกท่านค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นถนนลูกรังหกร้อยเมตรนะคะ เมื่อสักครู่นะคะที่แจ้งลูกค้าว่าเจ้าของเขาปลูกอินทผลัมนะคะแล้วเขาก็มีการขายไปแล้วขายแบบทั้งสวนเลยนะคะตอนนี้ก็เหลือมะม่วงนะคะเหลือมะม่วงเหลือต้นไม้อื่นๆเยอะแยะมากมายแล้วก็จะเป็นพวกผักอะไรเงี้ยก็จะเป็นต้นแคนะคะต้นแคแล้วที่แหม่มเห็นนะถ้าแหม่มจำไม่ผิดจะมีต้นมะรุมด้วยนะต้นมะรุมแล้วก็ต้นไม้มงคลก็จะเป็นต้นแผ่บารมีเจ้าของบอกว่าเขาเป็นคนปลูกเองเลยนะคะตอนนี้ก็โตแล้วด้วยนะคะแล้วก็สำหรับที่ดินแปลงนี้เราจะมีเพื่อนบ้านนะคะมีเขาทำบ้านสวนเอาไว้เลยฝั่งตรงข้ามเราไม่ได้มาอยู่คนแรกนะคะทุกท่านค่ะ เราจะไม่ได้มาอยู่คนแรกนะคะ อ่านี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยจะมีสวนอยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ อ่า แปลงนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าที่ต้องการที่ดินแบบบ้านสวน ทำบ้านสวน แล้วก็มีผลผลิตให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็คือแปลงนี้เหมาะมาก นี่เราถึงแล้ว นี่นะคะทุกคนเนี่ยแนวเขตเนี้ย แล้วก็ที่โล่งๆเนี่ยด้านซ้ายมือนะคะ ที่โล่งๆนี่ก็เป็นที่ของเจ้าของเขาหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นมะม่วงนะคะ ก็คือ อ่า ไม่ใช่เป็นมะม่วงอย่างเดียวนะคะ ก็คือมีพื้นที่โล่งทั้งหมดด้วย อ่า นี่เราก็เข้ามาแล้ว หกร้อย เมตรเองนะคะ ประมาณไม่ถึง สอง นาที ฝั่งตรงข้ามด้านขวามือเนี่ย เขาจะมีบ้านสวนอยู่นะ เขาทำประตูไว้ แหม่มเคยอ่านชื่อ เดี๋ยวอ่านชื่อให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้ง ชื่อเพราะมาก ณทิตังออนซอนฮัท ณทิตังออนซอนฮัทนะคะ โอเค เราถึงแล้วนะคะทุกคนคะ และตอนนี้คือเรามาชมไม่ใช่หน้าฝนนะคะ เป็นหน้าแล้ง อ่า หน้าแล้งแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่หน้าแล้งที่ เอ่อ ไม่อุดมสมบูรณ์นะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ โอเค เดี๋ยวแหม่มไปเจอลูกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ <chuckles>